สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาแหย่ไข่มดแดงกันนะคะ ช่วงฤดูกาลของการแหย่ไข่มดแดงก็จะอยู่ในเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะ ช่วงนี้แหละที่มดแดงจะออกไข่ มาตามต้นไม้ <coughs> ให้เราไว้แหย่กันนะคะนี่ค่ะเริ่มแย่ละ อุ๊ย ไข่เพียบเลย นี่นะคะ เราก็จะมีถุง ถุงที่สาน สานตะข่ายมีขายนะคะ ถุงแบบนี้ หรือจะเอากระสอบ เอาคุถังกะละมังอะไรก็ได้ค่ะ แต่ทางเราจะใช้เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะเป็นวิถีชาวบ้านนะคะที่จะทำมาหากิน โดยการหาของป่าหรือว่าปลูกพืช ผักสวนครัวหาผักหาหน่อไม้ตามป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณป่านะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นอยู่นะคะก็จะเป็นที่ทำรังของมดแดงอะค่ะ มาวางไข่แล้วก็ออกไข่ ตามต้นไม้ต่างๆ ต้นมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมาก มดแดงชอบ วางไข่ตามต้นมะม่วง ต้นกกไม้ที่มันสูงๆ ใบไม้เยอะๆอะค่ะ โน่นเราจะไปต้นนั้นกันดูนะคะวันนี้ก็อากาศดีนะคะ เป็นช่วง เอ่อ อะไรอะ ปลายหนาว ปลายหนาวต้นร้อน <laughs> ปลายหนาวต้นร้อนนะคะ ปลายเดือนกุมภาจะเข้ามีนาละ ต่อไปก็จะร้อนกันละ นี่ค่ะ บริเวณตามต้นไม้ใหญ่ต่างๆ เดี๋ยวเราตามคุณแม่ไปเป็นทำการแหย่ไข่มดแดงให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่าง
นี่รังน้อยรังสูงอ่ะเอาดูสิ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ มดแดงกัดไหมแม่ <laughs> มีแต่มดแดงนะคะ ไข่ก็มีน้อยนิดนึง เดี๋ยวไปดูรังที่มันใหญ่กว่านี้ดีกว่าค่ะ การดูลักษณะรังของไข่มดแดงนะคะ ก็จะเป็นรังที่ ใบไม้ แห้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีใยขาวๆที่มันจะ ทำรังนะคะ เป็นใยล้อมๆล้อมๆไว้ รอบๆรังนะคะ อันนี้แหละจะมีไข่มดแดงอยู่ แต่ถ้าเป็นรังใหม่ๆเขียวๆไม่ได้นะคะ มดแดงยังไม่ออกไข่นะคะ แบบนั้น เดี๋ยวเราไป ดูแม่แย่อีกดีกว่าค่ะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะ เอาถุงตะข่ายครอบเข้าไปที่รังมันตรงกลางนะคะ แล้วก็ จากนั้นก็วางให้ให้มั่นแล้วก็เขย่าค่ะ เขย่าให้รังอยู่ตรงกลาง ไข่มดแดงจะได้หล่น ลงมาที่ตะข่ายนะคะ ก็ตีไม้ หรือเขย่าให้มัน เคลื่อนไหวอะค่ะ แล้วก็ หล่นลงมาแบบนี้แหละอ่ะ คุณแม่ถอดเสื้อเลยนะคะ มดแดงกัด ไปดูว่าได้เยอะขนาดไหน ไข่ก็ยังเล็กอยู่นะคะช่วงนี้ อืม ก็ได้แล้วล่ะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเอาขึ้นสาวขึ้นมาจากน้ำอะค่ะ ใส่ถ้วยไว้ให้ดู โอเค รังนี้น่าจะเป็นรังสุดท้ายแล้วนะคะ คุณแม่กำลังทำการแหย่ไข่มดแดงอยู่ นี่นะคะไข่มดแดง เราก็ต้องเอาน้ำใส่ให้มดแดงมันออกจากไข่ก่อน เนี่ยมันจะพากันขนไข่ออกไป นะคะ โอ้ย เอ้ย มดแดงกัด โอ้ย เดี๋ยวไปดู ตอนที่ สาวขึ้นมาจากน้ำว่าได้เท่าไหร่นะคะ
ไปซื้อกินดีกว่า ไปซื้อดีกว่า
คุณแม่ได้ไหม
ได้นิดหน่อย ซื้อกินดีกว่า